สวัสดีครับอ่าช่างพงนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับช่างพงเดี๋ยวสิพามาเมืองนะครับ อ่า การแปลงเบรกนะครับแปลงเบรก ใส่ในรถอ่า ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเป็นตัวสูงนะครับตัว ตัวสูงปี สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับผม อ่ามันก็สิใส่ร่วมกันได้ครับม้วนรถอ่า มิวเอ็ก นะครับ Isuzu มิวเอ็ก นะครับก็ใส่ร่วมกันได้ นะครับ นะครับเบรกตัวนี้นะครับที่เอามาใส่เป็นเบรก อ่ารถค่าเย็นนะครับ รถพอร์ตค่าเย็นนะครับผมเขาเอิ้นเป็นเบรกอ่า สิบแปด แซด นะครับผมที่เขาเอิ้นกันตามท้องตลาดเขาเอิ้นกันนะครับ เบรกตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่าหกพอตนะครับ หกพอตก็คือว่ามีลูกสูบอยู่หกลูก ต่อปั๊มตัวหนึ่งนะครับผมแบ่งเป็นข้างละสาม นะครับแบ่งเป็นข้างละสาม อ่าสำหรับลูกสูบลูกสูบปั๊มนะครับมันจะมีไล่ขนาดกันนะครับผม จะมี อ่า น้อยแล้วก็มากลางมาใหญ่นะครับผมจะมีสามขนาดนะครับสำหรับลูกสูบปั๊ม อ่าก็จะเฮ็ดจับกับจานนะครับสามร้อยแปดสิบมิลนะครับผม คือเป็นจานตัวนี้นะครับ มันเป็นใบจานมาแบบนี้นะครับผม ส่วนตัว หับกลางเราก็ต้องสร้างขึ้นนะครับสร้างขึ้นโดยการเรา เอาอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมก้อนนะครับ มากึ่งเป็นหับกลางนะครับ อ่าหับกลางเพื่อให้ตรงกับรุ่นรถแต่ละรุ่นนะครับผมนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องกึ่งเอา อ่าก็สำหรับขั้นตอน ในการแปลงการเฮ็ดนะครับแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวอ่าผมก็สิ คอยทยอยลงให้มึงไปเรื่อยๆนะครับผมการที่เฮ็ดเป็นเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ อ่า กา หลักๆครับมึงแล้วก็ต้องมามึงตัวปั๊มนะครับตัวปั๊ม ตัวปั๊มก็ต้องได้ตัดขานะครับ นะครับต้องตัดขานะครับตัดขาเก่านี่ออกนะครับ ตัดขาเก่าให้ออกแล้วก็ปาด ให้มันได้ฉากกับหน้าผ้าเบรกนะครับปาดฐานตัวนี้นะครับปาดฐานให้เรียบ ได้ครับอ่าฉากกับหน้าผ้าเบรกแล้วก็เจาะนะครับ เจาะสองฝั่งนี่เพื่อ เพื่อยึดกับขาเบรกนะครับที่เขาเอิ้นเจาะเจาะเรเดียนเมานะครับ เนี่ยเจาะสองฝั่งนะครับ อ่าขั้นตอนในการเจาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้มึงในคลิปต่อๆไปนะครับผม เนี่ย ตัวฮับคือกันนะครับ ตัวฮับนี่ ก็เดี๋ยวสิอัปเดตในการ เฮ็ดนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิคอยทยอยลงให้นะครับผม อ่าตัวตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีโม่อ่าต้องคว้านท่องนะครับ คว้านท้องลงอีกน้อยหนึ่งนะครับ คว้านท้องเพื่อให้มัน อ่า ให้หน้าผ้าเบรกจับจับเต็มหน้าจานตัวนี้นะครับผม เพราะถ้าว่าควานปุ๊บ เดี๋ยวนี้จานมันสิค้ำอยู่ขอบนะครับเฮ็ดให้ผ้าเบรกมันลงบ่สุดนะครับลงบ่สุดเต็มหน้า ก็ต้องควานท้องปั๊มออกน้ำนะครับหลักๆกับสองปั๊มก็จะมีสองอย่างครับขัดขา ขัดขาแล้วก็เจาะเรเดียนเมาแล้วก็ควานท้องนะครับผมสำหรับตัวปั๊มนะครับ อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว อ่าในในการเฮ็ด อ่าเดี๋ยวผมก็สิคอยทยอยลงให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม อ่าก็คอยติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าสวัสดีครับ